ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ดูไพ่แล้วเป็นไงมั่ง
อ่า ค่อนข้างตรง
อืม
ค่อนข้างตรงส่วนประมาณ80-90%นะคะ
อืม อืม
ตรง แล้วก็
อืม
ช่วยเคลียร์ปัญหาบางอย่างให้ อย่างตอนนี้ตัดสินใจไม่ได้ทำให้คิดว่าคือเราต้องเลือกตัวนี้ปะตัวเงินทองเนี่ย
อ่า อืม
เพราะว่าในเรื่องของความรักคือมัน
มันเป็นอย่างนี้หมดเลย
ใช่
<laughs> มันยังอึมครึมมันยังไม่หาทางออกไม่ชัดเจน
ใช่ คิดว่าจะมาหาทางออกเรื่องความรักก็ไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ตัดสินใจไม่ได้
อืม
<laughs> สรุปต้องเป็นเงินทองแล้วล่ะค่ะต้องเลือก <laughs> ใช่ใช่
ชัดสุดเนาะแล้วมันทำให้เราเองก็อาจจะมีความมั่นคงและเด่นสุดละส่วนเรื่องลูกเต้าอย่างที่บอกไปถ้าคิดว่าอยากจะมีจริงๆคิดให้ดีเพราะบางทีมันอาจจะเป็น
ใช่ใช่ อืม นั่นแหละ <laughs>
ตัวล็อกหรือสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เราเองก็ต้อง ใช้ชีวิตอย่างอิสระไม่ได้เต็มที่
ใช่ค่ะ
แต่ก็พอได้แนวทางใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง อะไรเดียเรื่องที่พี่บอกว่าเรื่องความสุขสบายเนี่ยยอมรับว่าอันเนี้ยเป๊ะเลย100%เลยเพราะว่า เป็นอย่างที่พูดจริงๆ คือเราไม่ต้องทำอะไรอะ
อืม
สบายมาก เรื่องเงินทองคือเราไม่ได้ลำบาก เขา ทั้งสองคนเลยทั้งที่บ้านแล้วก็ทั้งตัวแฟนอีกคนนึงเขา support เขาช่วยเหลือเราดี
อืม
แต่น่าจะเป็นที่ตัวเราเองนั่นแหละ
อืมโอเคแต่ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะคิดขอให้มีความสุขครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ